แน่นอนนะคะคุณอยู่กับอ้อมค่ะนี่คือชอบใส่ใจนะคะชอบอยู่คนเดียวเดินมาส่งแล้วเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ไปด้วยกันกับใจลอยอันดับที่เก้ากับคุณผู้ฟังวันนี้วันศุกร์ที่ฟ้าฝนค่อนข้างอึมครึมเหมือนกันอาจจะทำให้ บางคนมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเพราะว่าศุกร์เย็นถ้าฝนตกก็มีความกังวลแบบนี้อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่สำหรับบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกวันศุกร์ปลอบใจตัวเองก็ดีติดวันอื่นวันธรรมดาแล้วแต่จริงๆนะคะแต่อ้อมเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่เราคิดคล้ายกันก็คือ วันศุกร์ละเว้ยเตรียมตัวหยุดอ้าวจริงๆมันบางทีเราก็หวังแค่นั้นนะคุณผู้ฟัง คือแต่เจ้านายไม่ต้องกังวลนะคะเชื่อว่า ลูกน้องทุกคนตั้งใจทำงานแล้วมันทำให้ทำงานอย่างมีความหวังด้วยนะเพราะว่าเราจะทำเต็มที่เพราะเดี๋ยวเราจะได้หยุดแล้วไงเราก็จะทำแบบสุดใจทำสุดฝีมือกันไปเลยทีเดียวนะคะชั่วโมงเมื่อกี้เราคุยกันอ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะว่า คุณผู้ฟัง แบบทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนประมาณไหน บางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยโชคดีจังเลยอ่ะเป็นคนไม่ปวดหัวไมเกรนเลย โชคดีมากบางคนไม่ปวด บางคนว่าแบบหรอไม่ค่อยปวดหัวไม่ค่อยเป็นอะไรอ้อมถือว่าเป็นคนที่คุณผู้ฟังอ้อมถือว่าคนที่แบบพูดอย่างนั้นได้เนี่ยเป็นคนที่โชคดีจริงๆนะคือแบบสบายมากอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับก็ถือว่า เป็นร่างกายดีแต่ในขณะที่บางคนเป็นนะคะคุณผู้ฟังเป็นไมเกรนกันหรือเปล่าหรือแค่ปวดหัวเฉลี่ยเดือนนึงคุณผู้ฟังปวดหัวกันเดือนละกี่หน นี่ถามเป็นคำถามแบบนี้เลยนะบางคนจะบอกว่า <coughs> ทำไมถามแบบเนี้ยใครเขาจะปวดหัวบ่อยๆ จะบอกว่าคนที่ปวดบ่อยก็บ่อยจริงบางคนมันก็มีโอกาสปวดแบบคอบ่าไหล่มาก่อนแล้วมันก็ค่อยๆล้าวระบมจนแบบเอ๊ะทำไมอยู่ๆปวดหัวทำไมอยู่ๆปวดหัวแต่เหมือนแบบเทแบบ เอ๊ะมันเป็นอะไรนะตึงไปหมดจนขึ้นหัวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็แยกไม่ออกว่าตกลงนี่ฉันจะปวด เป็นเป็นไซนัสหรือเป็นไมเกรนหรือจะเป็นอะไรนะคะคุณผู้ฟังเอาง่ายๆก่อนวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต่อเดือนเนี่ย คุณปวดหัวกันบ่อยไหมแล้วคุณทานยาบ่อยหรือเปล่าอีฉันน่ะไม่ใช่แพทย์แต่ก็อยากรู้ว่าเรื่องของคนอื่นเขาเป็นยังไงว่าเฮ้ยมนุษย์ออฟฟิศในภาวะปัจจุบันที่เครียดมากขึ้น อากาศก็ร้อน เข้าออฟฟิศก็เย็น เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นสลับไปสลับมาบางทีมันมีผลกับร่างกายเหมือนกันนะอย่างคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่าไมเกรนเนี่ยเหมือนเป็นโรคประจำตัวเลยค่ะต้องซื้อยาติดตัวเอาไว้เลยถ้ากินยาดักไม่ทันเนี่ย บันเทิงเลยนะคะบางทีต้องลางานเลยกว่าจะหายปวดระยะหลังๆก็จะพยายามกินน้ำบ่อยๆและนอนไม่ดึกมากงดไปที่อากาศร้อนหรือว่าคนเยอะๆก็พอช่วยได้อันนี้ก็คือดูแลตัวเองแบบรักษาตัวเองหมายถึงว่าป้องกันจากการสังเกตตัวเองซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกนะเพราะว่าอะไรหลายครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่า ใหม่ๆอะไรกระตุ้นทำให้เรา รู้สึกแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกไหมคะคุณผู้ฟังบางคนจะปวดมากเวลาที่แสงจ้าๆบางคนนอนตื่นสายไม่ได้ที่ผ่านมาก็นึกว่าตื่นสายไม่ได้อ๋อปรากฏเปล่าพอแสงมันเข้ามากระทบเปลือกตาแล้วนอนต่อไม่ได้เพราะตาไวแสงหรือเปล่าแต่พอเราเอาใส่ผ้าที่ปิดตา ไอ้แมสปิดตานอนอ่ะ เรากลับนอนตื่นสายได้แล้วเพราะว่าเปลือกตามันไม่ได้ไวขนาดนั้นหรือเปล่าก็ต้องคอยสังเกตซึ่งก็มีคุณผู้ฟังส่งมานะคะบอกว่าปวดเนี่ยเดือนละประมาณ สองถึงสาม วันนะคะถามว่า ปวดไมเกรนเนี่ยถ้าอ้อมไปนั่งไล่อ่านนะคุณผู้ฟังคือถ้าจะให้พูดจากประสบการณ์ก็อีกก็ก็ได้แต่เอาเนี้ยมันก็ชัดเจนมากกว่านะคะอันนี้จากของโรงพยาบาลเปาโลเขาบอกว่า เราต้องพกยาซึ่งบางคนจะพกพาราเซตามอล ตอนสมัยอ้อมเด็กอ่ะอ้อมไม่พาราไม่พออ้อมไปพอนสแตนไปทานยาที่สำหรับที่แบบผู้หญิงที่เขาปวดประจำเดือนทานเพราะมันมันมันแก้ปวดได้ชะงัดกว่ามันแรงต้องไประดับนั้นเพราะอะไรเวลาเป็นไมเกรนคุณผู้ฟังบางคนอาเจียน แล้วก็วันหายไปเต็มๆเลยนะคะเขาบอกว่าบางคนต้องพกยาไปตลอดเพื่อบรรเทาอาการปวดที่มันจะเกิดขึ้นเพราะสาเหตุมันมันมีหลายอย่างอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อในระหว่างวันหรืออาจจะเกิดจากโรคที่มันซ่อนอยู่ในสมองก็เป็นไปได้นะคะถามว่าไมเกรนเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่กลุ่มเขาลองแบ่งให้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่ไม่มีอาการเตือนกับกลุ่มที่มีอาการเตือนคนที่ไม่มีอาการเตือนก็คือเป็นกลุ่มที่พบได้บ่อยๆอยู่ๆก็ปึ้งปังปึ้งปังก็ปวดกันไปแต่คนที่มีอาการเตือนถามว่ามีเยอะไหมที่มีอาการเตือนเขาบอกว่ามีแค่หนึ่งในสาม อาการเตือนก็จะเป็น ช่วงเวลาประมาณห้านาทีถึงชั่วโมงจะได้เตือนก่อนก็ถือว่าได้รับสิทธิ์ในการเตรียมตัวนะคะ ถามว่าอาการเตือนน่ะที่มักจะเกิดขึ้นก่อนมีอะไรเขาบอกว่าคุณอาจจะมองเห็นผิดปกติแสงไฟกระพริบมองเห็นภาพต่างๆเป็นจุดหรือเป็นเส้นซิกแซกซิกแซกหลับตาและยังเห็นอยู่เขาบอกในผู้ป่วยไมเกรนบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการชาเหมือนมีเข็มเล็กๆมาจิ้มมาจิ้มมาจิ้ม นะคะแล้วก็ประสาทสัมผัสอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ชั่วคราวและมีอาการจากส่วนปลายนิ้วเคลื่อนไปอะไรจนรู้สึกว่าคล้ายๆชามือชาแขนอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคน หาวบ่อยอาจจะทุก สองถึงสาม นาทีก่อนจะมีอาการไมเกรน หาวบ่อยซึ่งบางบางครั้งบางอาการสำหรับอ้อมเนี่ยหาวบ่อยหาวสักพักหนึ่งอาเจียนจ้ะ ก็คือปวดหัวลักษณะไหนที่เรียกว่าปวดไมเกรนเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นการปวดศีรษะข้างเดียวอาจจะย้ายข้างก็ได้มีอาการปวดแบบตึบๆคล้ายเส้นเลือดที่มันเต้นตามจังหวะการเต้นของหัวใจและอาจจะปวดด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็มีอาการอื่นร่วมเช่นอาเจียน เขาบอกว่าผลการสำรวจนะคะคนที่ปวดไมเกรนประมาณ สามพัน กว่าคนเนี่ย เจ็ด สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีอาการคลื่นไส้ และมี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่อาเจียน แล้วก็จะปวดไปที่โพรงตาคุณผู้ฟังลองนึกโพรงตานึกออกใช่ไหมเบ้าตาหรือเปล่า อ่านพี่อ้ำฝากรับแป๊บ อ่าแล้วก็มีอาการไซนัสรวมอยู่ด้วยเขาบอกว่าในการศึกษาเนี่ยพบว่าคนที่ป่วยไซนัสกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักมีอาการไมเกรนซุแบบร่วมนะคะแล้วก็ถามว่าคนที่ป่วยไมเกรนเนี่ยจะมีภาวะตาไม่สู้แสงคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ห้องเราทึบหน่อย และหลีกเลี่ยงแสงที่จ้าๆบางครั้งเราอาจจะต้องใส่แว่นกันแดดเวลาออกข้างนอกคุณผู้ฟังถ้าเราตาไม่ไหวเราก็ใส่แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้คือการนอนพักผ่อนจริงๆนะคุณผู้ฟังการนอนช่วยได้แล้วก็ไม่ร้อนเกินไปสำหรับบางคนและบางคนก็คือไม่เย็นเกินไป ก็เรียกได้ว่าถามว่าทำไมถึงถามเรื่องนี้เพราะวันสองวันเนี้ยอ้อมเจอคนปวดไมเกรนปวดไมเกรนปวดไมเกรนหลายคนอย่างที่แบบเอ้าเหรอดูปกติดูแข็งแรงหรือดูไม่เคยบ่นเรื่องปวดหัวตัวร้อน อ่ะเราไม่รู้เลยล่ะค่ะว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายเรามันเป็นยังไงก็ได้แต่เฝ้าสังเกตกันนะคะป้องกันได้ก็ป้องกันกับคุณผู้ฟังเพราะเราไม่รู้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นและมันจะทำให้เราหนักขึ้นหรือเปล่าเล็กๆน้อยๆสังเกตไปแล้วก็จะได้จดอาการเผื่อจะต้องพบแพทย์นะคะสำหรับคุณผู้ฟังก็บอกว่าจะปวดตอนประจำเดือนอพอทานพอนสแตนก็เหมือนกันทานพาราแล้วก็ไม่หายถามว่าปวดหัวบ่อยไหมบางคนบอกเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งบางครั้งก็อาเจียนต้องพกยาตลอดคุณหมอบอกให้ทานทันทีที่มีอาการอย่าคิดว่าจะเบาลงเพราะว่ากว่ายาจะออกฤทธิ์ก็อาจจะช่วยช้าจนมันไปไกลมากแล้วอันนี้ก็เข้าใจได้นะคะบางทีเราจะรู้สึกว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวเผื่อจะดีขึ้นแต่พอมันไม่ดีขึ้นคุณผู้ฟังมันลากยาว และยาวชนิดเจ็ดสิบสองชั่วโมงกันไปเลยจ้า